เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Parkasaurus นะครับกับ Big Boss What the Fuck นะวันนี้เรามาคลายเครียดกันบ้างนะเรียกว่าช่วงหลังๆมานี่เราอยู่กับการ survival มานานแสนนานนะวันนี้ก็มาเล่นเกมแบบว่าสร้างสวนสัตว์สนุกสนุกน่ารักน่ารักกันนะครับผมก็จะลงควบคู่ไปกับเกม survival เกมอื่นๆนะครับผมวันนี้เรามาเปิด park กันดีกว่านะกับ Parkasaurus น่ารักน่ารักอันนี้นะครับไปเริ่มต้นยังไงเนี่ยอันนี้คือเข้าเกมครั้งแรกเลยนะเนี่ย Play the campaign น่าจะเป็นดีนะ โอ้โอ้นี่มีเกาะให้เราเลือกด้วยเหรอว่าเราจะไปเล่นเกาะไหนครับแต่ดูลักษณะแล้วเนี่ยมันจะต้องปลดล็อกนะ อันนี้ปลดล็อกหนึ่ง หรือว่าเราต้องไปที่เรียนปริญญาก่อนนะ อ๋ออันนี้คือ tutorial นะครับพอเล่น tutorial จบแล้วเนี่ยเราน่าจะขึ้นมาเกาะนี้เกาะแรกนะครับเพื่อที่จะทำเป็น park แรกของเราใช่ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีความรู้มากพอนะครับที่จะลงไปเล่นนะครับเราก็ต้องไป tutorial ก่อนสิเพราะว่าตรงนี้เป็นรูปหมวกปริญญาอยู่นะเอาล่ะทุกคนไปเราไป new game ตรง tutorial กันก่อนดีกว่าไป ผมรู้สึกว่าเกมนี้เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่ด้วยนี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเห็นมีอะไรอะ 1.0 เวอร์ชันอะไรเนี่ยคือผมเห็นเกมนี้มานานแล้วอยากจะเล่นนะครับแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เล่นสักทีเลยเดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นแล้วเกมนี้เปิดมาสักพักแล้วแหละนานแล้วแหละอย่าพูดว่าสักพักเลยเอาล่ะทุกคน เดินหน้าต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเป็นการบอกว่าอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ขี่ยานอวกาศมาลงที่โลกเหรอนี่คืออะไรเอ่ยโอ้แปลกๆนะ มาแล้วครับส่งจดหมายมาให้เรา Welcome เอาล่ะทุกคนตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วน tutorial นะครับเดี๋ยวเราดู tutorial ก่อนนะโอเคใช้ WASD ในการเลื่อน camera ครับซูมเข้าซูมออก rotate camera อ๋อโอเค ภาพเกมมันก็จะน่ารักน่ารักหน่อยนะทุกคนตรงนี้รู้สึกว่าจะมีรถอะไรมาส่งด้วยนะเป็น quest your first โอเคแล้วทำไงต่อ ให้เราไปสร้างในส่วนของกำแพงนะครับแล้วก็ประตูใช่ไหมโอเค wood fence อยู่ตรงไหนอะนี่ไงแล้วก็เป็นรั้วอ๋อก็คือน่าจะเป็นการสร้างกรงแรกหรือเปล่านะครับผมเรียกว่าด็อกเตอร์ไดโนเสาร์เขาบอกเรามานะครับเนี่ย เราก็ต้องเรียกว่าสร้างตามทางเขาไปเลยนะครับ ชวบ เฮ้ยแต่ว่าเกมมันดูเพลินๆดีนะครับนั่นก็เพลินเลยแหละ อ่ะสร้างรั้วเรียบร้อยนี่ก็คือเรียกว่ารั้วกงแรกของเรานั่นเองนะครับต่อไปก็คือใส่ประตูใช่ไหมประตูก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่ประตูจ้ะอันนี้น่าจะเป็นประตูของทีมงาน staff นะครับสำหรับใครที่เล่นเกม Jurassic World มาแล้วผมว่าเกมนี้น่าจะชิวๆนะเรียกว่ามันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลยแหละเนี่ยผมจะเอาประตูใส่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอัน ยังไงต่อมีจดหมายมาอีกแล้วนะครับ Donation Box เอ้ย <laughs> ทุกคนเคยเล่น Jurassic World Evolution ไหม Donation Box นี่คือของดีเลยนะ เรียกว่าเป็นส่วนทำให้เราได้เงินนะครับ <laughs> เป็นกล่องบริจาคนั่นเองไปที่ park ตรงนี้ฮะ ไปที่ในส่วนของ Building นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Facility นะครับ แล้วก็นี่ก็คือ Donation Box ใช่ไหม เอาล่ะ เราวางไว้ทางเข้าเลย <laughs> วางไว้เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วเห็นดีเห็นงามก็สามารถโยนเหรียญได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อนคนแรกของเรานะครับ ผมก็คือการที่เราต้องฟักไข่ไดโนเสาร์ครับ เป็นสเตโกซอรัสหรือว่าไทรเซราทอปใช่ไหมเฮ้ยแต่ตรงนี้เนี่ยเขามีเจ้าไดโนเสาร์ปริญญาเป็นสเตโกใช่ไหมงั้นเอาสเตโกดีกว่าทุกคนแหม เราได้สเตโกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องวางไข่ ลงไปในบริเวณกรงใช่ไหมตรงนี้ ก็ดีเหมือนกันนะ เรียกว่าเล่น part แรกโดยการที่ให้เขาสอนเนี่ยมันก็ชิวๆอยู่ จะได้แบบว่าไม่ไปงงในตอนเล่นจริงๆอะนะอ่ะเอาไข่มาแล้วก็มาวางฟักไว้ตรงนี้ อึ๊บเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอไข่ฟักใช่ไหม พอรอไข่ฟักปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมีอาหารให้กับเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยฮะ อุ้ยทุกคนดู <laughs> ดูไอตัวนี้ดิ มันคือตัวอะไรนะ ที่มันเป็นคู่ปรับกับ T-Rex นะครับ มันดูน่ารักไปเลยนะครับ เกมนี้ก็จะน่ารักนะ ทุกอย่างไม่มีความดุร้ายเลยนะครับ เหมาะกับเด็กๆเลย ต่อไปก็ไปที่อาหารนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของการขายผักแล้ว vegetable นะ แล้วก็ไปดูในส่วนของอะไรเอ่ย เราจะให้มันกินอะไรอะ ผักผลไม้ หรือว่าหญ้าหรือว่าอะไรเอ่ย ให้เราทำการซื้อ6 plant นะครับ โอเค buy now เลยไหม1 2 3 4 5 6 โอเคได้ 6 อันแล้วยังไงต่ออ่ะ เราต้องเอาไปเป็นอาหารให้เจ้าสเตโกซอรัสหรือเปล่าทำการสร้างถาดให้อาหารใช่ไหมโอเค เรากลับไปที่หน้าแรกของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็นี่ก็คือถาดให้อาหารของเรา เราก็จะเอาไว้ตรงบริเวณทางเข้าตรงนี้ เผื่อมีใครมาดูใกล้ๆเลย สวยนะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวทีนี้อาหารที่เราไปซื้อมา 6 อันก็คือเราต้องมาใส่เป็นอาหารของเจ้าสเตโกตรงนี้ใช่ไหม โอเค ต้องมีคนงานมาดูแลด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เราซื้ออาหารมาใช่ไหมทุกคนจำได้ปะแล้วมันอยู่ในนี้ยังไงอ๋อคือเดี๋ยวต้องรอให้คนงานเขามาใส่เองหรือเปล่าเราต้องจ้างคนงานก่อนเนี่ยไปที่ตรงนี้ออฟฟิศครับ ออฟฟิศแล้วก็ไปที่ตรงนี้ฮะแล้วก็มาดูครับว่าเราจะจ้างใครมีคนให้เลือกมากมาย เดี๋ยวเราจะต้องจ้างสัตวแพทย์นะครับผม มันมีเลเวลของมันด้วยมี speed มีศักยภาพนะแล้วก็มี personality นะครับแล้วก็ อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย skill ยิ่งเลเวลเยอะขึ้นนะครับก็จะแพงขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนว่า <laughs> ใครจะเหมาะดีนะครับสัตวแพทย์เฮ้ยไอ้นี่หน้าตานะ <laughs> หน้าตากวนตีนจัง <laughs> ผมว่าขอเป็นผู้หญิงได้ไหมผู้หญิงน่าจะมีความนุ่มนวลผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงดีกว่าเดี๋ยวเราทำการจ้างผู้หญิงเลยจัดไป เอาละเรียบร้อยพอเราได้สัตวแพทย์มาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะให้สัตวแพทย์ครับมาเติมอาหารตรงนี้ โอเค และทีนี้เราก็ทำการคลิกฟักไข่ได้เลย โป๊ะออกมา เย่เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นสเตโกน้อยใช่ไหมหน้านะครับต่อไปก็คือ ทำอะไรเอ่ยนะครับอ๋อก็คือตกแต่งนะไบโอมรอบๆนะครับให้มันเข้ากับไอ้เจ้าไดโนเสาร์นะครับอารมณ์เหมือนเกม Jurassic World Evolution เลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็เล่นชิลๆนะครับแล้วก็น่ารักดี เอ้ยไหนสเตโกอ่ะผมอยากเห็นนะโอ้แล้ว scroll เมาส์ผมพังด้วยจะซูมเข้ามันซูมออกอะโธเอาอะไรครับผมเปลี่ยนเมาส์แล้วอันนี้คือเมาส์กากๆอันละไม่กี่บาท <laughs> อันละ50 บาท ไปที่รั้วนะครับแล้วยังไงต่อนะครับไปที่รั้วปุ๊บ แล้วก็อ๋ออันนี้ก็คือน่าจะเข้าสู่กระบวนการตกแต่งพื้นแล้วใช่ไหมอุ้ยนี่สเตโกน้อยน่ารักจังเลย เฮ้ยมันตัวเล็กกว่าคนนี่เหรอเป็นไปได้เหรอเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ลูกไดโนเสาร์ตัวเล็กครับทีนี้ก็ทำการวาง grass ก่อนนะครับ อ๋อตรงนี้เนี่ยเราต้องมาดูครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยชอบอะไรบ้างครับชอบพื้นที่แห้งนะแล้วก็ชอบ พื้นที่เรียบๆนะครับเดี๋ยวเราต้องใส่หญ้าให้มันใช่ไหมเดี๋ยวใส่หญ้าให้ก่อนเอาตรงไหนดีอะ โอ้ใส่อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยต้นหญ้าน่ารักดีโอเค ใช้ได้อยู่นะครับแต่ตอนกลางคืนถ้ามีไฟน่าจะสวยนะตอนนี้เราใส่หญ้าไปก่อนต้องใส่หมดเลยเปล่าเดี๋ยวผมใส่ให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับทั้งกรงตรงนี้ โอเค เอาล่ะเรียบร้อยนะครับได้ต้นหญ้าหมดแล้วนะครับจากพื้นดินธรรมดา เอ้ยได้เสียงอะไรอยู่ข้างๆต่อไปก็ไปดูในส่วนของบริเวณน้ำนะครับต้องมีแหล่งน้ำให้เจ้าน้อยกินด้วยนะครับแหล่งน้ำเหรอ เอาตรงไหนดีอะแหล่งน้ำอยู่ตรงกลางได้ไหม โอเค เฮ้ยตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นไอ้นี่ได้ด้วยนะ เป็นแบบว่าภูเขานะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันชอบพื้นที่เรียบๆใช่ไหมพื้นที่แบนๆหน่อย ก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรมากมาย เอาเสร็จแล้วเหรอ โอเคเสร็จแล้วยังไงต่อครับก็ต้องอ๋อคือพอจบ1วันมันก็ต้องข้ามอีก1วันไปใช่ไหมต้องกด next day ไปในวันต่อไปเมื่อกี้ผมยังตกแต่งตรงนี้ไม่เสร็จเลยนะครับดูดิ มันยังเป็นภูเขาตลกตลกอยู่เลยนะครับโอ้โหอยู่ดีมันก็ข้ามวันเฉยเลยเดี๋ยวผมขอทำให้ดีๆนิดนึงอะ โอเคมาเอาล่ะกลับมาเป็นสภาพเดิมเลยครับเดี๋ยวเราจะใส่แม่น้ำให้มันเอาตรงนี้แล้วกัน นี่พอละเฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็สวยนะพอมันไม่มีเส้นแล้วมันก็ดูน่ารักดีนะครับก็มีแหล่งน้ำอยู่ตรงกลางนะแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของการใส่ต้นไม้แล้วแหละนะครับ ไปที่ตรงต้นไม้ตรงนี้ครับแล้วก็อ่ะเลือกต้นไม้ตรงนี้ไป เฮ้ยแล้วก็ใส่ไปเลยสิครับสนุกสนุกเลยตรงนี้ ต้นไม้เล็กๆนี่ เพิ่มความสวยงาม โอเคได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้นไม้ตรงนี้นะแล้วต่อไปก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพุ่มไม้นะครับผมพุ่มไม้เล็กๆใช่ไหมเพื่อตกแต่งได้เบย พุ่มไม้เล็กๆก็จะตกแต่งกันไป นี่เน่ โอเคประมาณนี้อันนี้เหมือนต้นเบอร์รี่เลยนะครับเนี่ย <laughs> ต่อไปก็สร้างในส่วนของก้อนหินนะครับพอมีต้นไม้มีพุ่มไม้แล้วก็ต้องมีก้อนหินนะ ก้อนหินของเรา อ๋อมันเป็นก้อนหินใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเอ้ยแต่ก็ดีนะสวยดีนะเป็นแรนดอมด้วยนะครับทรงนี้ นี่ฮะค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย โอเค เรียกว่าเคลียร์แล้วนะครับผมในส่วนของ quest ในการตกแต่ง เอาล่ะตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่จะเปิด park แล้วใช่ไหม <laughs> ถามจริงนี่ยังไม่พร้อมจะเปิด park นะเฮ้ยแต่ว่าพอ เอา grid ออกแล้วเนี่ยมันก็สวยดีนะ เดี๋ยวผมเปิด park เลยดีไหม เฮ้ยเปิด park ยังไงวะทุกคน เขาให้ไป click on ที่ admission นะครับ admission นะอยู่ตรงหน้านี้เหรอ อ๋อนี่หรือเปล่านะครับอ๋อไปคลิกที่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ทำการเปิด park ปะ อ๋อเปิด park สิครับเรียบร้อยเย้ เอาละเปิด park แล้วยังไงต่ออ่ะต่อไปก็ต้องมีภารโรงนู่นนี่นั่นนะครับผมจัดไปเดี๋ยวเราจ้างภารโรงก่อน ไปที่การจ้างงานนะครับแล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็ไปดูที่ภารโรง เอาผู้หญิงเราจะเป็นครอบครัวผู้หญิงกันหรือไง เอาคนที่มีความว่องไวหน่อยได้ไหม speed 4เลยนะ speed 1นะผู้หญิงคนนี้แล้วก็อันนี้2แหละอยากได้แบบคนกลางๆครับไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องดีมากนะแต่ว่าเรียกว่า status ค่อนข้างที่จะชัวร์ๆโอเค71เหรียญนะครับกับคนนี้นะชื่ออะไรไม่รู้นะแต่จัดมาเลย เอาล่ะเรียบร้อยจ้างมาแล้วนะครับแล้วก็ทำการ อ๋อให้เขาไปเก็บขยะนะครับ3ที่ใช่ไหมโอเครอดูว่าเขาจะไปเก็บขยะ3ที่ตรงไหนนี่ไงเต็มพื้นไปหมดเลย1ที่แล้ว แล้วก็มีกล้วยตรงนี้ครับ <laughs> โอ้โหใครก็ทิ้งอะไรไว้เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวนะ park เพิ่งเปิดวันแรกทำไมมันสกปรกได้ขนาดนี้นะ เอาย้ายไปอ๋อเราสามารถที่จะจับเขาย้ายได้เหมือนเกม Jurassic World Evolution เลยนะเหมือนกันเปียบเลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิด park แล้วก็ต้องมีคนเข้ามาใช้บริการ5เหรียญจัดไป5เหรียญจัดไปเฮ้ย หัวหมอนะครับเราสามารถขึ้นราคาเหรียญตั๋วได้ไหมไปสักประมาณ6เหรียญ 5.75 เหรียญ <laughs> โอเคป่ะ 5.75 เหรียญไปมีคนเข้ามาดูแล้วนะครับ นี่เจ้าสเตโกน้อยของเรามันมีความสุขไหมเจ้าสเตโกน้อยอ่ะขอดูหน่อยสิ ตอนนี้สเตโกน้อยรู้สึกว่าโซเชียลจะไม่มีนะครับผมแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันต่อไปก็เป็นระบบ Security นะครับก็ต้องมีคุณยงคุณยามใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องไปจ้างเหมือนเดิม ไปที่ตรงนี้ต่อไปแล้วก็ไปดู Security ผมขอผู้ชายแล้วกัน Security เนี่ยน่าจะเหมาะดี แล้วทำไมคนนี้เนี่ยเขาหน้าตาเหมือนผู้ชายแล้วเขาถักเปียล่ะครับเนี่ย บ้าเนี่ย ผมว่าผมชอบคนนี้นะครับดูมีความเป็น อินดี้พอสมควรนะ62เหรียญจัดไปจ้างเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมไปดูความสุขของเจ้าสเตโกหน่อยแม่มันขาดอะไรบ้างแม่ ความสุข 60% นะครับผมความพอใจในถิ่นที่อยู่ก็โอเคนะ รู้สึกว่าโซเชียลเขาจะไม่มีเลยนะครับผมของเล่นก็จะไม่มีนะ ทำไงดีเราอาจจะต้องฟักไข่สเตโกอีกตัวแม่เพื่อให้ไปเป็นเพื่อนกันนะครับอาจจะเป็นไปได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาให้เราทำการฉีดยาสลบไอ้เจ้าตัวนี้เหรอ ใช่ไหม คุณหมอ อ๋อนี่ไงยิงเรียบร้อยเอ้ย ยิงทำไมอ่ะน้องกำลังซนเลยเนี่ยโอ้ยิงสลับเลยโอ้จบเลย เหมือนจะเอาน้องไปทำอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็จับ น้องขึ้นมา โอเคน้องก็เข้าไปอยู่ในส่วนกักกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นนะอ๋อแล้วก็ปล่อยน้องออกมาอ๋อเป็นการสอนนะครับโอเคหยิบน้องมาปล่อยโอเคน้องก็งงนะเพิ่งจับเข้าไปเมื่อกี้นะปล่อยออกมาอีกแล้วนะครับ <laughs> สวยเลยทีนี้ผมต้องหาเพื่อนให้น้องแล้วไหมเนี่ย มีการสำรวจวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผมไหนเอ่ยทำยังไงอ่ะไปที่ Science Building ใช่ไหมโอเค ดีเหมือนกันเรียกว่าเขาได้สอนเราเล่นนะครับเราจะได้รู้ว่าทำอะไรบ้างนะ ไปที่ตรงนี้ครับ Research Station ใช่ไหม เอาอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวสร้างๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะเราไม่ได้จริงจังอยู่แล้วนะตอนนี้เป็น tutorial อ่ะเรียบร้อย อ่ะฮะ เรียบร้อยยังไงต่อเอ่ยต่อไปก็จ้างในส่วนของนักวิทยาศาสตร์มา จัดไปจ้างนักวิทยาศาสตร์มา จ้างตรงนี้ แล้วก็ไปที่นักวิทยาศาสตร์ โอ้โห ฟันเขาเหยินเลยครับเนี่ย <laughs> นี่ฟันเขาเหยินหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเขาใส่แมสด้วยมันดูขาวจริงเลย เฮ้ย คนนี้เหมาะจะเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆเลยนะครับโหดูเขาโอ้โหอันนี้ไม่น่าใช่ <laughs> แป๊บนึงนะผมชอบคนนี้ว่ะอันนี้ส่วนตัวเลยไป จ้างไปเลยครับเรียบร้อยนะครับ แล้วยังไงต่อ มาแล้วนะครับ อ๋อเราต้องเอาไปไว้ตรงนี้หรือเปล่านี่ไง Research อ๋อนี่ไงถูกแล้วนะครับแม่เขาก็เดินไปเดินมาตั้งนานผมก็ว่าทำไมเขาไม่เข้าไปทำงานสักที ต้องให้เขาไปเข้าจุดแนบเรียบร้อยทีนี้ก็ต้องรอนะครับเก็บแต้มให้ได้20แต้มนะครับในวันนี้นะโอ้ยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ดีใจอะไรเนี่ย เหมือนเขาได้เจอสัตว์นะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าสเตโกน้อยยังคง มีค่าโซเชียลไม่ค่อยดีผมว่าผมจะฟักไข่เจ้าไดโนเสาร์เพิ่มว่ะ มันฟักไข่ยังไงอะประเด็นผมยังไม่เคยฟักไข่เลยมันฟักไข่ยังไงเอ่ยนะครับ อันนี้เป็นถนนนะครับมีบ้าน ฟักไข่ยังไง หรือว่าเราต้องไปซื้อไข่มาหรือเปล่า นี่ไงไปที่ทาวนะครับแล้วก็เนื้อนี่ไงซื้อไข่มา ซื้อได้ไหมสเตโกซอรัสนะครับ นี่ไงตรงนี้รู้สึกว่าจะมีสเตโกซอรัสนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะ create ได้รู้สึกว่าเราอาจจะต้องไป หาหัวกะโหลกมาให้ได้ก่อนหรือเปล่าฟอสซิลนะครับแล้วก็ปลดล็อกไอ้เจ้า น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเราถึงจะสามารถที่จะสร้างไข่สเตโกมาได้อีกหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเป็นไปได้ แต่ตอนนี้ได้แต้ม point มา16แล้วนะ <laughs> ถือว่ารวดเร็วดี ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะนักวิทยาศาสตร์เราคล่องแคล่วว่องไวเรียบร้อย เสร็จแล้วนะแล้วแต้มวิทยาศาสตร์นี้เอาไปปลดล็อกอะไรเอ่ยต่อไปก็เป็นในส่วนของอะไรนะครับเป็นส่วนของไข่เหรอ แล้วยังไงต่อนะครับไปที่ Open Portal นะครับตรงไข่ตรงนี้โอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้ใช่เลยนะครับที่เราต้องการใน2อันนี้แล้วทำยังไงอ่ะ เราต้องเข้าไปที่ Portal แล้วก็ กดอะไรเอ่ย Screen App Open Portal นี่ไง Open Portal นะครับโอเค เราก็จะส่งทีมไปสำรวจใช่ไหม อ๋อคือการเปิด Portal ก็คือการส่งทีมเนี่ยไปสำรวจนะครับ ไปสำรวจดูเพื่อที่จะหาฟอสซิลหรือว่าหารอยเท้าอะไรสักอย่างของไอ้เจ้าไดโนเสาร์ใช่ไหม อ๋อพอเราได้มาครบแล้วเนี่ยเราน่าจะปลดล็อกในส่วนของ การฟักไข่ของสัตว์อื่นๆได้นะครับอย่างเช่นสเตโกเมื่อกี้เราปลดล็อกไม่ได้ใช่ปะเราก็ต้องไปหาอะไรพวกนี้มาก่อนโดยทีมสำรวจตรงนี้แล้วผมยังไม่ได้จ้างทีมสำรวจเลยหรือว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะ Expedition Center นะผมจำได้นะ <laughs> นี่ไง Expedition Team อันนี้คือหน้านี้เนี่ยเราก็จะออกไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าเราออกอ๋อออกได้นี่หว่าโอเค ออกได้ครับออกได้ไอ้เจ้าตัวนี้ก็หาแต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับ กว่าจะเดินถึงตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทั้งวันเลยปะเนี่ย อารมณ์ก็คือตอนนี้เราปล่อยให้คนไปสำรวจนะครับมันก็จะเดินจากจุดนี้ไปสู่จุดนี้ใช่ไหม เกมนี้ไม่ใช่แบบว่าเราอยากจะซื้อไข่อะไรเราก็ซื้อได้เลยใช่ไหมแล้วก็คือเราต้องไปปลดล็อกก่อน เนี่ยผมสงสารสเตโกนะครับสเตโกมันเหงาอ่ะมันอยู่คนเดียวอ่ะมันเหงามากเลย ตอนนี้ food ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะต้องซื้ออาหารให้มันเพิ่มโอเคซื้อมา อีกสัก2อันนะครับโอเคมาตักเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาใช้บริการเยอะไหมเราสามารถดูชาร์ตได้ไหมว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูสถิติของเมืองเรา Overview ไม่ใช่ First Person Mode เฮ้ย เช็ดเคโคตรเท่เลย เฮ้ยโคตรดีเลยอันนี้โคตรดีเลย อ๋อนี่คือปืนฉีดยาเหรออารมณ์เหมือนกับลงไปเดินใน map ของ Jurassic World Evolution เลยนะครับ เฮ้ยถ้าเราสร้างแบบว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆนะครับมี park เยอะๆเนี่ยผมว่าน่าจะสวยใช้ได้นะครับโอเคใช้ได้เลยเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ตรงนี้ครับเรียบร้อย อ๋อเขาเดินมาถึงจุดปลายทางแล้วต้องทำการขุดใช่ไหมอ่ะขุดเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวนะขุดเราต้องขุดเองเหรอ ทำยังไงอ่ะ กดอะไรก็ได้ใช่ปะ ขุดไป กดขุดไปเรื่อยๆใช่ไหม เรามีโอกาส27ครั้งนะครับแล้วก็ทุกคนที่เหลือเนี่ยก็มีโอกาส5ครั้งอะไรอย่างเงี้ยปะอาจจะเป็นไปได้นะ เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วอะไรอะเมื่อกี้คืออะไรไม่รู้ครับ เอาล่ะผมกระเทาะมั่วไปหมดเลยนะ อันนี้คือโครงกระดูกหัวกะโหลกสวยเลยแล้วนี่ก็น่าจะเป็นหัวกะโหลกอีกอันนึง เอาล่ะเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รอยเท้าผมยังไม่เจอรอยเท้าเลย เฮ้ยผมเจอรอยเท้าแล้วนะครับแล้วนี่ก็น่าจะเป็นรอยเท้าอีกอันหรือเปล่าอ้าว ผมหมดซะแล้วนะครับก็ต้องให้ คนงานอ๋อคนงานเขามี skill นะครับเรียกว่าขุดได้เยอะขึ้นนะ นี่แน่รอยเท้าสวย เรียบร้อยครับ น่าจะครบแล้วยังเอ่ยยังไม่ครบเหรอไม่ครบก็น่าจะตรงมีตรงนี้มี เจอแล้วนะครับครบแล้ว2รอยเท้าเอาล่ะ น่าจะพอแล้วไหม น่าจะเรียบร้อยนะครับก็เราได้ครบแล้วก็ return home เลยแล้วกัน กลับบ้านต้องใช้เวลาเดินอีกปะเนี่ย ใช่ไหมหรือว่าต้องรอ อาจจะต้องใช้เวลาเดินกลับบ้านนี่ไง <laughs> เดินกลับบ้านจริงๆด้วยนะ ทีนี้เนี่ยเราก็ไปที่การซื้อนะครับแล้วก็ถ้าไปที่ไข่นะเราก็จะสามารถที่จะปลดล็อกเจ้าสเตโกได้แล้วใช่ไหมอ่ะเอาไม่ใช่ดิเมื่อกี้มันเป็น quest ของไทรเซราทอปนี่หว่า โอเคสเตโกเรายังไม่ได้ค้นพบนะฮะก็ไม่เป็นไรเอาไทรเซราทอปก่อนแล้วมันเลี้ยงคู่กับสเตโกได้ไหมไทรเซราทอปไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันจะตีกันปะวะคงไม่ตีกันหรอกมั้งมันเป็นสัตว์น่ารักครับ create ไข่มา แล้วเราก็ได้ไข่เข้ามาแล้วนะครับเย้เป็นไทรเซราทอปนะครับต่อไปก็ไปดูในส่วนของ Science Tree นะครับก็คือเรียกว่าการปลดล็อกวิทยาศาสตร์อะ ไปดูที่ไหนอะตรงนี้ หุยอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตัวนี้คือแต้มของเรานะมี736แต้มนะ ก็อย่างแรกที่เราจะปลดล็อกคืออะไรดี เขาให้เราปลดล็อกเอา park จะปิดอีกแล้วโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะปลดล็อกอะไรดีครับมี Employee Learn 1 Science Learn 1 เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ครับเฮ้ยเราดูตารางชาร์ตวันนี้ได้นะว่าเราเป็นยังไงบ้างครับ Donation ของเรา 466 เหรียญนะ donation นะแม่รวยเพราะ donation นะครับแล้วขาย ticket ได้ประมาณ 300 แม่งเอ้ยกล่องบริจาครวยกว่า ticket อีกอะทุกคน <laughs> ใช้ได้ไหมเออดีเหมือนกันเอาล่ะ next day เลยนะครับไม่น่าจะมีอะไรละ next day next day ประเด็นคือเมื่อกี้เรากำลังอยู่กับการ research ใช่ไหมแล้วมันจะมี research อะไรมาสักอย่างนะครับแป๊บนึงนะถ้าผมกดเนี่ยมันจะเป็นการ research เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเหมือนมันจะปลดล็อกอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ uncommon gem นะครับ เป็นเอาไว้สร้างในส่วนของ dinosaur egg นะครับโอเคผมเอานี้ก่อนได้ไหม โอเคเรียบร้อยหมดไป600แต้มนะครับเดี๋ยวเราไปสายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะไอ้ตรงที่เหลือเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันควรไหม <laughs> เดี๋ยวสายนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในวันนี้เรามี quest นะครับผมที่ต้องทำก็คือการให้คนเข้ามาเยี่ยมชม park ของเรา20คนนะอุ้ยรถมากันเต็มเลย แล้วก็หาเงินให้ได้500เหรียญฮะประเด็นคือเราสามารถที่จะเรียกตั๋วไม่ได้ไม่ <laughs> มันก็แพงไปนะมันก็น่าเกลียดไปนะครับ ตอนนี้จะถึงหรือยังเอ่ยนะครับในส่วนของนักสำรวจของเราเฮ้ยเราก็สามารถที่จะสร้างไอ้นี่ได้แล้วสิครับเป็นเฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไร เหมือนรั้วจะพังนะครับแล้วเจ้าสเตโกดูเหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดี มันมีของเล่นให้เจ้าสเตโกไหมเป็นของเล่นน่ะ ของเล่นแบบเล็กๆน้อยๆเอามันล็อกนี่หว่าผมจะต้องปลดล็อกก่อนใช่ไหมน่าจะมาจากไซเอนเมื่อกี้แหละนะครับ ผมเข้าใจแล้วโอเคก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเหงานะตอนนี้เนี่ยคืออารมณ์เหมือนว่าโซเชียลมันไม่มีเลยมันอยู่ตัวโดดเดี่ยวนะครับ <laughs> น่าเศร้าจริงๆอ๋อนี่ไงครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะไปหาเจ้าอะไรกันดีครับเราอยากได้สเตโกซอรัสก่อนเนี่ยสเตโกซอเรียเฮ้ยสเตโกซอเรียกับสเตโกซอรัสมันเดียวกันปะวะเพื่อนเดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิสเตโกซอเรียหรือป้าเดียวกันวะทุกคนหลังมันคล้ายๆกันเลยนะครับเมื่อกี้เราได้แต่กะโหลกของไอ้เจ้าไทรเซราทอปมานะครับก็คือกะโหลกของไทรเซราทอปใช่ไหมเมื่อกี้อันเดียวกันเลยนะครับกะโหลกต่อไปก็คืออ๋อคือใช่เลยสเตโกซอเรียนะครับเอาไว้เรียกชื่อกะโหลกหรือเปล่านะเป็นหัวกะโหลกของเจ้าสเตโกซอรัสนั่นเองโอเคเราถูกละเรามาถูกทางละเราก็เรียกว่า looking for นี้ครับเราจะหาหัวกะโหลกของสเตโกซอรัสนะฮะแล้วก็รอยเท้าของสเตโกซอรัสนั่นเองครับไปเปิด portal แล้วก็ทำการสำรวจเฮ้ยเรามาครึ่งวันแล้วนี่ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2ใช่ไหมเราได้ประมาณ300เกือบ400เหรียญแล้วฮะก็เกือบจะดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเราจะสร้างกรงเพิ่มดีไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบว่า มี3เขาอยู่ข้างๆนะครับผมว่าน่าจะดีนะ ไม่ต้องสร้างใหญ่มากแล้วกันเพราะว่า3เขาน่าจะเลี้ยงไม่ตั้งกี่ตัวนะครับโอเคตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ฟึบมา เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เราก็จะใส่ประตูไว้ตรงนี้ โอเคแล้วก็ต่อถนนเข้าไป เอาล่ะต่อถนนเข้ามาเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาไม่มีพวกขายอาหารหรือว่าอะไรบ้างเลยเหรอเกมนี้หรือว่าเราอาจจะต้องปลดล็อกมาก่อนเนี่ยอันนี้คือ โอ้โห 50,000 เลยเหรอครับโอ้แพงจังอะกังหันลม โอ้แพงจัดเลยเฮ้ยแป๊บนึงนะกำไรเราตอนนี้มืดแล้วครับเดี๋ยว park ก็จะปิดแล้วนะตอนนี้ใกล้จะครบเป้าหมายแล้วนะครับ500เหรียญ ถือว่าดีเลย แต่เท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยยังไม่มีในการขายอาหารอะไรเลยนะครับเนี่ยเราจะปลดล็อกไม่ได้เลยนะต้องรอปลดล็อกก่อน โอเค Tutorial complete แล้วครับผมได้ตังมา500เหรียญแล้วนะครับ เอ้างั้นก็ถือว่าจบแล้วสิ Tutorial นะครับเราก็สามารถที่จะไปเล่นเองได้แล้วใช่ไหมต่อไปจากนี้นะครับเอ้ยก็ดีเหมือนกันเอาล่ะแสดงว่านี่ก็คือจบ Tutorial ใช่ไหมทุกคน โอเคแสดงว่าเราก็เล่นเป็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปเล่นจริงๆใน map จริงๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Parkasaurus นะก็เดี๋ยว part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Parkasaurus นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับเกม Parkasaurus ก็จะเล่นเพลินๆไปแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นเกมน่ารักดีนะครับใครชอบเกมบริหารจัดการสร้าง park หรือสร้างอะไรเงี้ยก็อย่าลืมกดติดตามไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย